ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่16กันยายน67ลาวพัฒนาออก233 866เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขล่างก็ออก38นะพี่น้อง ครับพี่น้องจำได้บ่ครับรัฐบาลไทยเฮาออก37เกือบออกตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เกือบซ้อนกัน นะครับ ครับของปู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่16กันยายน2567ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด4กับ9เน้นที่9เนาะพี่น้องเนาะ ครับเก้ากับบมา4กับบมาเนาะพี่น้องเนาะหลุด นะครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ นะ ยับเข้ามาอย่างไรกันพี่น้อง ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ พุธที่18กันยายน2567ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเนาะ ครับปู่ให้มาเนาะพี่น้องบนล่างนะครับ บนล่างวิ่งรูด ครับเดี๋ยวพ่อแต้มเบิ่งในโทรศัพท์กันนะพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ บนล่างวิ่งรูด9กับ0นะครับ9กับ0เน้นที่0พี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งปูจับคู่พี่น้องมานี่9 9 2 9 5 9 7 9 3นะครับ ครับส่วนหลักศูนย์พี่น้อง02 05 07 03นะครับ คือเก่าพี่น้อง8ชุด8หางนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ครับปูเพิ่นเน้นในที่0นะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมี02นะพี่น้อง05 07 03นะครับ ครับเอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อหลักเก่าเฮามักเฮากับพิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับและที่สำคัญก็อย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ พี่น้องชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่18กันยายน2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่0พี่น้อง ครับจับคู่92 95 97 93 02 05 07 03เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพอเตรียมก็ใช้เบิ้งนะพี่น้องนะพอเตรียมลืม ครับนี่ครับปูบนทรงมาให้นะครับเนาะ ลาวพัฒนา18กย67บ่ครับบนล่าง9กับ0เน้นที่0พี่น้อง ครับจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ92 95 97 93 02 05 07 03ครับสูตรใหม่นะครับเนาะเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะครับ อ้าวชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนั้นเลยนะครับเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม